กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพจ Channel เอิ่มทุย PETCH FF นะครับ วันนี้เราจะมาทำการเปิดการตั้งค่านะครับผม ก็โทรศัพท์ที่ใช้อยู่ก็จะเป็น Oppo เอ ห้า เอส นะครับ อย่างแรกเราก็จะไปเปิดเอ่อการตอบสนองนะครับว่าผมปรับเท่าไหร่กัน ไปดูกันเลย นี่นะครับ มองรอบๆ เก้าสิบเก้า กล้อง Red Dot เจ็ดสิบ scope สอง หกสิบ scope สี่ เจ็ดสิบ แล้วก็ เอ ดับเบิลยู เอ็ม หนึ่งร้อย แล้วก็มุมมองอิสระ เจ็ดสิบ นะครับ มุมมองอิสระนี่มันเพิ่งเข้ามาผมก็ปรับไปมั่วๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าการควบคุมอย่างอื่นนะครับ ว่าผมปรับยังไง นี่ครับ ตามนี้เลย กราฟิก ปรับ ปรับขั้นสูงไม่ได้ มันแหลก เออ นี่ตามนี้เลย ก็ ดี พี ไอ ผมปรับเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เวลาเล่นเกม ส่วนเวลาทำอะไรอย่างอื่นก็จะปรับเป็น สามร้อยหกสิบ นะครับ มาตรฐานเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเล่นในโซนฟรีสไตล์นะครับ ว่ามันทำยังไง มันควรวางเป้าตรงไหนนะครับ นี่เข้ามาแล้ว นี่เดี๋ยวเราไปเอาปืนสายไฮไลท์กันเลยนะครับ Desert อย่างแรกเลย แล้วก็นี่ลูกซองควง ต่อมาก็จะเป็น Woodpecker อ่านไม่ออกอ่ะอือแต่ <laughs> นี่นี่ปืนนี้ การฝึกฝนก็จะช่วยให้เราชำนาญด้วยนะครับ อยู่ที่การฝึกฝนด้วย หรือยังไงทำให้เราชินกับปุ่ม ทำให้เรายัง เอ่อ ตำแหน่ง เอ่อ นี่ การวางเป้าเราก็จะวางประมาณหน้าอกนะครับ มันจะช่วยให้เราลากได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วน ดี พี ไอ มันก็จะช่วยให้เราลากง่ายขึ้นด้วย มันจะทำให้เราแบบลากไม่ค่อยเยอะ ลากนิดเดียวก็มันก็ขึ้นแล้วอ่ะ นี่วางไว้ตรงหน้าอกเลย ลองยิงเลย เป้ง นี่ เป็นไงครับ วางไว้ตรงหน้าอก แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ จนเราชำนาญ จนเราชินกับปุ่ม จนเราแบบจับทางของศัตรูได้ว่าจะวิ่งไปทางไหนยังไง แล้วก็ตามนั้นแหละครับ นี่ <laughs> ผมขอลองใช้อันนี้หน่อย สูตรเนี้ย เห็นเขาบอกว่ามันลากขึ้น ไม่รู้ลากขึ้นจริงหรอ <laughs> ไม่โดนเลย เพราะฉะนั้นเราวางไว้ตรงหน้าอกพอ <laughs> การฝึกของผมก็วางไว้ตรงหน้าอกพอนะครับ ตอนผมเล่นผมก็จะลาก เอ่อ มันจะมีไอวอลด้วยใช่ไหม ผมก็จะยิง หนึ่งช็อต ตั้งไอวอล ผมก็จะ ลาก ปุ่มยิงเป็นตัว U นะครับ ตัว U ตัว J นั่นแหละ นี่วางเป้าไว้ตรงหน้าอก มันก็จะขึ้น นะครับ นี่ครับ บางทีมันก็ไม่ติดบ้างอะไรบ้าง ผมก็ไม่เข้าใจอะไรเหมือนกัน <laughs> เนี่ย เดี๋ยวเราไปใช้ในการทดสอบจริงกันเลย ว่ามันเป็นยังไง หย่อ นี่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ด้วย นี่เป็นไงวางไว้ตรงหน้าอก ปึ๊บ ปึ๊บ ศัตรูยืนนิ่งเราก็จะยิงได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นเป้านิ่ง จึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ก็ <laughs> เออ ปึ๊บ นี่หน้าอกเห็นไหม วางไว้ตรงหน้าอก เดี๋ยวผมก็จะให้ไปดูไฮไลท์ที่ผมได้ทำไว้นะครับ ว่ามันเป็นยังไง อีกอย่างหนึ่ง ผมลืมอะไรรู้ไหม <laughs> ผมลืมเปิดปุ่มให้ทุกคนดู ว่าผมปรับเท่าไหร่ นี่ ปุ่มยิง แปดสิบ นี่นี่ตามนี้เลย โอ้โห แม่งลืมได้ไงวะ เกินไป โอ้โห หลอกคนดูแล้วเนี่ย เดี๋ยวคนดูเขาดูไม่จบคลิปอีก เออ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ที่ผมได้ ได้ทำการทำไว้เลยนะครับว่า มันเป็นยังไง นี่ครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Subscribe ด้วย ก็ ไปชมคลิปกันเลยนะครับ ไฮไลท์สั้นๆ
Told her so long, so long, told her so long. Had to leave that girl alone, she gets so lost. I got money on me now, had to count up. Had to run it up, huh? Had to get out. So long, told her so long. Had to leave that girl alone, she gets so lost. I got.
ก็เป็นยังไงครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเอ่อไฮไลท์ในวันนี้ ก็คำไหนที่ผมพูดไม่ชัดหรือพูดยังไงติดติดขัดขัดๆก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย รักนะครับทุกคน